แล้วพวกเราก็เตรียมตัวเตรียมใจตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ให้เร่งพยายามเริ่มบำเพ็ญกัน เร่งรัดเข้า พยายามอย่าให้จิต พะวงหน้าพะวงหลัง เราต้องพิจารณาอยู่ในปัจจุบันเหตุ คำว่าปัจจุบันเหตุคือประสบการณ์ ที่เราประสบแล้ว เกิดความรู้สึกยังไง เราต้องรีบพยายามแก้ไขปรับปรุง ในปัจจุบัน ในเมื่อเหตุนั้นมันผ่านพ้นไปแล้ว มันมีความรู้สึกยังไงบ้างต่อเหตุการณ์นั้น พวกเราก็พยายามแก้ไข ทำให้ใจของเราเข้าใจ ว่าอันนี้คืออะไร อันเนี้ย ให้เราพิจารณาให้มันได้ความ ตามความเป็นจริงเสีย ส่วนใหญ่ที่สุด มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเนี่ย หลงในเรื่องรูปร่างกาย อันนี้เป็นต้นเหตุ เรื่องรูป หรือเรื่องร่างกายเนี่ยเป็นต้นเหตุใหญ่ อันอื่นนั้น มันเป็นแสงที่ขยายออกจาก ตัวต้นเหตุอันนี้เท่านั้น ทำไมถึงว่าร่างกายเนี่ยเป็นใหญ่ คือเราหลงในเรื่องร่างกาย หลงกายผู้อื่นเดี๋ยวก็ต้องหลงกายเรา หลงกายผู้อื่นหลงยังไง หลงสวย หลงงาม หลงกายคือตัวเองคือยังไง หลงว่ากายของตัวเองเป็นเรา ว่าเราเป็นกาย ก็พยายามปนเปื้อปฏิบัติ ลืมนึกถึงตัวของเราจริงๆคือจิตใจ อันนี้สำคัญมาก ทีนี้คำที่ว่าหลงผู้อื่นนั้น ก็ในระหว่างเพศต่อเพศ ฝ่ายชายก็หลงฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงก็หลงฝ่ายชาย มองเห็นว่าความสวยงามอยากได้ มีความรู้สึกอย่างชาวบ้านเขารู้สึกกัน เนี่ยตัวต้นเหตุจริงๆ ในเมื่อต้นเหตุอันนี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว ถ้าเราไม่รีบระงับ ก็ก่อจะเกิดผลเสีย ถึงพรหมจรรย์เพศด้วย เป็นอันตรายต่อเพศด้วย ต้องคิดให้ดี เราต้องเอาเรื่องร่างกายสังขาร มาพิจารณาให้ดีๆ ตามสภาพของเขาอย่างที่เคยสอนมา สภาพจริงๆของเขาจริงๆนั้น มันเป็นยังไง สวยจริงไหม งามจริงไหม ดูให้ดีๆอ่านให้ดีๆวิเคราะห์ให้ดีๆถ้าเราอ่านดีๆไม่เข้าข้างกิเลสแล้วจะเห็นว่าร่างกายเนี่ยทั้งเราและเขา ไม่ใช่ของสวยงามไม่ใช่ของสะอาด แต่คนมันหลงคนเรามันหลงกันเท่านั้นเอง เราลองคิดดูเถอะ ถ้าเราหลงใครสักคนหนึ่ง เราหลงแล้ว คนคนนั้นล่ะมีอันเป็นไป คือตายเสีย เมื่อกี้เนี่ย เราหลงเขา แต่เวลาออกไปปุ๊บเนี่ยเขาเกิดไปตายเสีย ลมหายใจเขาออกไม่มี ในเมื่อไม่มีลมหายใจเขาออกแล้วยกมาให้เรา เราต้องการไหม จะเอาได้ไหม เอาไปนอนด้วยได้ไหมจะจูบได้ไหม ไม่มีทางเป็นไปได้ทำไม ก็ในเมื่อหมดลมหายใจก็ออกแล้วเขาเรียกคนตาย ปลาตายลองจับยังเล่นได้ คนตายไม่อยากถูกไม่อยากต้อง ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็เมื่อกี้นี่เห็นว่ามันสวยงาม เห็นมันสะอาด อยากกอดอยากจูบ แล้วทำไม ในเมื่อเขาไม่มีลมหายใจเขาออกแล้ว จึงไม่อยากกอดอยากจูบเพราะอะไร ถือมันสกปรก เป็นของไม่ควรเกลียดควรกอดใช่ไหมเป็นของไม่ควรจูบควรกอดใช่ไหม แล้วในเมื่อมันมีลมหายใจก็ออกอยู่ทำไมว่าสะอาด หรือมันสะอาดอยู่ที่ลมนั่นหรือ ในเมื่อหมดลมหายใจก็ออกเดี๋ยวนี้ใจก็กลับออกเดี๋ยวนี้ เกลียดเดี๋ยวนี้ ไม่อยากถูกไม่อยากต้องทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ความกลับกอกของจิตใจมนุษย์มันไว พอเปลี่ยนแปลงแป๊บเดียว เป็นไปคนละเรื่อง หรืออาจจะเห็นคนสักคนหนึ่งแม่ ผิวพรรณวรรณะดีขาก็สวย เดี๋ยวนี้เราเห็นสวย แต่สักเดี๋ยวนั่งรถไปเกิดชนกันขาขาด ยกขาสวยๆที่ว่าสวยไม่เราอะเป็นไงอีกอะ ก็เช่นกันนั่นแหละ ไม่มีทางที่จะแตะได้ เพราะนั้น สังขารร่างกายเนี่ยถ้าแยกออกมาแล้วนั้น กลายเป็นของสกปรกกลายเป็นของน่าเกลียด สะอิดสะเอียนไม่อยากแตะไม่อยากต้อง เราคิดดูอย่างนั้นก็แล้วกัน ถ้ารวมกันอยู่แล้วทำไมถึงว่ามันสะอาดเท่า เราเห็นยังไงมันสะอาด หรือหนังมันสะอาดหรืออะไรมันสะอาดกันแน่ ถ้าว่าหนังมันสะอาด ลอกหนังคนนั้นมาให้เรา เราก็จะไม่มีความสามารถที่จับได้ เพราะถือว่าหนังคนตาย เอาทั้งนั้นถกหนังออกแล้วล่ะเอาตัวมันไปให้อ่ะยกทั้งตัวมันจะเป็นยังไง มันก็เอาไม่ได้ทำไมมันไม่มีหนัง แล้วมันดูไม่ได้ มีแต่ความสกปรก ให้เรากอดให้เราจูบไม่มีทางละ ทำไมมันสกปรก ทางนั้นมันสะอาดอยู่ที่หนังหรือ เอาหนังไปให้อีกทีหนึ่ง มันก็ว่าสกปรกเอาไม่ได้ เพราะนั้นเราหลงกันคืออะไร หลงในเมื่อมันรวมกันอยู่ ถ้ามันแยกออกมาแล้วก็ ไม่มีอะไรเลย ซึ่งเป็นหนึ่งสิ่งที่น่ารักน่าชอบใจ เราคิดอย่างนั้นก็แล้วกัน เราพยายามหาวิธีพิจารณา ยัดเยียดจิตของเรารับ แต่พัดสภาพความเป็นจริงอันนี้ให้ได้ หรือยิ่งเรามาหลงว่าเรา คือร่างกายร่างกายเป็นเรานี่ยิ่งไกล ร่างกายมันไม่ใช่เราเนี่ยเรามันไม่ใช่ร่างกาย ไอ้ตัวที่มาก่อภพคือจิตใจอ่ะ ผู้บงการภายใน อยากได้ไม่อยากได้โกรธเกลียดชอบรัก กระบวนการอยู่ณภายในน่ะคือเรา ร่างกายเป็นสิ่งเพียงแค่เราอาศัยเท่านั้น เราจะมาหลงทำไม ว่าเป็นเรามันไม่ใช่เรา เราของเราจริงๆคือจิตใจ ตัวมาก่อภพ เราเวียนว่ายตายเกิดมาก่อภพทุกวันนี้ ก็ตัวของจิตใจไม่ใช่ร่างกาย ร่างกายปัจจุบันที่เห็นกันอยู่นี้ เป็นของที่เพิ่งก่อกันมาใหม่ๆชาตินี้เท่านั้น พอหมดชาตินี้แล้วก็ไปก่อร่างกายขึ้นมาใหม่คือภพใหม่ ร่างกายอันเก่าก็ไปเผาเสียฝังเสีย เขาก็กบอยู่ในดิน หรือเป็นไปตามธาตุของเขาเดิมๆของเขานั่นแหละ แต่จิตใจวิญญาณออกจากร่างไป สุดแล้วแต่ความดีและความชั่ว ที่เราสะสมไว้เป็นสิ่งอนุคาเมนีติดตามตัวของเรา ไปสู่ภพต่อไป ทำดีมีความสุขทำชั่วมีความทุกข์ ทำดีมีสุคติภพเป็นที่ไป ทำชั่วมีทุคติภพเป็นที่ไป มันก็มีแค่นั้น มันไม่ได้มีอะไรเกินไปกว่านี้เพราะนั้น ขอให้พวกเราทุกท่านจงพิจารณากายเห็น ทั้งกายผู้อื่นและกายเราเรียกว่ากายในและกายนอก กายในก็คือกายเรานี่แหละกายนอกก็คือกายผู้อื่น ตามสภาพความเป็นจริงมองเห็นเสีย ถ้าจิตของเรายอมรับตามสภาพความเป็นจริงแล้ว พวกเราจะมีความสุข ทำไมถึงมีความสุข เพราะเราหมดความกังวล ถ้าไม่อย่างนั้นมันเกิดความกังวล ตัวของตัวเองก็ไม่มีความสุข เพราะกลัวว่า จะเกิดความรู้สึกในทางนี้ จะก่อเป็นเหตุ เสียพรหมจรรย์เพศ อันนี้เป็นสิ่งที่กังวลใจ ถ้าเราเห็นสภาพความเป็นจริงที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ใจของเราจะปล่อยวาง ตามสภาพอันนี้ได้ เราก็ไม่หลงเขาเราก็มีความสุข อันนี้เป็นอย่างนั้น และต่อจากนี้ไปพวกเราก็จะได้เลิกกันไปบำเพ็ญนะ วันหนึ่งก็ให้กันนิดๆหน่อยๆก็ของเก่านั่นแหละ พูดไปพูดมาอยู่นั่นแหละ ธรรมะของจริงๆมันไม่หนีไปไหนสุดหรอกมันก็อยู่ที่กายวาจาใจเรานี่แหละมันจะไปไหน มันก็มีแค่นี้ ความดีความชั่วก็ได้แก่ความประพฤติที่ดีและชั่วมันก็มีแค่นี้ 84,000 พระธรรมขันธ์พูดไปเถอะจะพูดไปไหนก็เรื่องของคนเนี่ยเรื่องความทำดีทำชั่ว เรื่องความหลงหลงเรื่องอะไร มันก็อยู่แค่นี้ 48,000 พระธรรมขันธ์ มันไม่เกินนะ84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยมันไม่เกินนะมันอยู่ที่เนี้ย มันเวียนอยู่ตรงนี้แค่นี้เอง เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราดำเนินตามความจริงอันนี้พวกเราก็จะมีความสุขกัน ต่อจากนี้ไปพวกเราก็จะเลิกกันไปบำเพ็ญ นะเอาตั้งอกตั้งใจกัน นิมนต์ฉันน้ำครับ